ใจที่บริสุทธิ์ หรือธาตุรู้บริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์ หรือวิญญาณธาตุบริสุทธิ์หรือธรรมธาตุ หรือนิพพานธาตุหรืออมตะธาตุอมตะธรรมหรือสุญญตาธาตุ เป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีการแบ่งแยกในตัวเราไม่มีแบ่งแยกในตัวพุทธเจ้า เป็นธรรมชาติเดียวกัน นั้นใจแท้ๆเนี่ยมันไปทำอะไรไม่ได้ที่เอาใจพยายามดูจิตปรุงแต่งเอาพยายามไปรู้จิตปรุงแต่งไว้ มันใช่ไหม พยายามเอาใจเอาธาตุรู้ไปดูจิตปรุงแต่งไว้ไปดูตัวเราไว้นี่มัน ไม่ใช่ความเงียบความสงบสงัดนะครับ แล้วพยายามเอาจิตปรุงแต่งเอาตัวเราไปดู ธาตุรู้เอาไปดูใจมันใช่ไหมครับ มันใช่ความเงียบความสงบความสงัดเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งอนันตจักรวาลหรือเปล่า ไม่มีใจใครไม่มีใจเราไม่มีใจของพุทธเจ้าครับใจเดียวกัน ธาตุรู้เดียวกัน อมตะธาตุอมตะธรรมเดียวกันนิพพานธาตุเดียวกัน ไม่มีนิพพานธาตุของใครสุญญตาธาตุเดียวกันครับ ดังนั้นพฤติกรรมไม่ที่ทำผิดๆจากธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยต้องเลิกครับ เลิกเลย เอาตัวเราพยายามไปดูตัวเราไว้เอาตัวเราพยายามช่วยตัวเราไว้เอาตัวพยายามรู้ละเข้าใจปล่อยวาง มันไม่ใช่ธรรมชาติแท้ครับอันนี้ของปลอม แล้วเอาธาตุรู้ไปคอยรู้ตัวเราไว้ก็เป็นของปลอมครับมันทำไม่ได้ครับ ออโต้รู้หรือยังล่ะครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนครับอ้าวเนนออโต้พูดสิครับ นี่กำลังจะหาทางออกมาแก้ออโต้ให้
คือมันมีตัวเราเนี่ยเอาไปตั้งเป็นหนึ่งแล้วก็เอาไปตามหาไปดูแล้วก็ไปเดินในเส้นทาง ที่ มีอยู่แต่ว่ามันควรที่จะมีไม่มีผู้เดินทาง แล้วมันเป็นทางที่ ไม่ใช่ทางที่มันจะไปนิพพานได้เพราะทางนั้นเป็นทางที่ผิด มันต้องเป็นทางที่ว่างจากตัวตนไม่มีตัวตนผู้เดินทาง ไม่มีตัวตนผู้ไปไขว่คว้าครับมันผิดพลาดตรงที่ มันมีคนไปเดินทางในเส้นทาง แห่งธาตุรู้นั้น มีคนเข้าไปเดินเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปมีตัวตนในเส้นทางเส้นนั้นนะครับ
สาธุ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าผิดพลาดตรงไหนครับแก้นะครับ นี่แน่ที่ได้ชื่อว่าจิตหนึ่ง จิตมีหนึ่งเดียวไม่มีจิตของใครจิตแท้มีหนึ่งเดียว ที่เรียกว่าพุทธะ จิตหนึ่งคือพุทธะ มีหนึ่งเดียวไม่แบ่งแยกจิตเราจิตเขาจิตพุทธเจ้าจิตพระอรหันต์แต่ละองค์ จิตมีหนึ่งเดียวของทั้งจักรวาลใช้จิตเดียวกัน ไอ้จิตที่ปรุงแต่งเนี่ยเป็นคนละจิต แต่จิตแท้ที่ปรุงแต่งไม่ได้ เป็นจิตหนึ่ง จิตหนึ่งได้ชื่อว่าหนึ่งคือพุทธะ หนึ่งเดียวกันหมดทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องฟ้าเบื้องอนันตจักรวาลเบื้องขวาง ไม่มีแบ่งแยกจิตหนึ่งของเราและจิตหนึ่งของผู้อื่นท่านอื่นไม่มีพุทธเจ้า ไม่มีจิตหนึ่งพุทธเจ้าไม่มีจิตหนึ่งของพระอรหันต์ไม่มี จิตเดียวกันใช้จิตเดียวกันจิตบริสุทธิ์แท้มีหนึ่งเดียวทั้งอนันตจักรวาลอ่านหาขอบเขตไม่ได้ เรียกว่าพุทธะ ดังนั้นเนี่ย มีใน สมัยพุทธกาลมีเรื่องเรื่องหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเราก็จำชื่อไม่ได้แล้ว เป็นลูกศิษย์ของปริพาชก แล้วเก่งมากคนเนี้ย ท่องจำพระสูตรท่องจำอะไรได้หมดเลยเก่งมาก เป็นอัจฉริยะ มีความรู้เรียนอะไรในเวลารวดเร็วแป๊บเดียวท่องจำได้หมดเลย มีความรู้ก็เข้าใจพระสูตรเกี่ยวกับเรื่อง ของพราหมณ์ของอะไรนี่จำได้หมดเลยพิธีกรรมต่างๆจำได้หมดจำได้แม่นในเวลารวดเร็วหาคนที่จะต่อสู้ด้วยไม่ได้ได้ประ ปัญญาเนี่ย ด้วยปัญญาเถียงก็ด้วยปัญญาโต้ก็ด้วยปัญญาไม่มีใครสู้ได้เลยไม่มีใครสู้นางได้ ก็ อาจารย์ปริพาชกก็ให้นางเนี่ยท่องเที่ยวออกไปหาผู้ที่ต่อสู้ด้วย ก็ไม่มีใครสู้นางได้เลย จนวันหนึ่งพระสารีบุตรผ่านมา ก็ถามว่าหน้าบ้านผู้หญิงคนนี้ก็ปักธงไว้ทำไม ก็มีผู้บอกว่านางเนี่ยท้าสู้10 ทิศ ใครก็ได้แต่มาต่อกรเรื่องปัญญา คำถามทั้งหมด พระสารีบุตรก็เลยว่าแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าใครจะท้าสู้กับนางเนี่ยต้อง ไป ล้มธงที่ปักไว้หน้าบ้านก็แสดงว่าเนี่ยจะท้าสู้กับนาง พระสารีบุตรก็เลยให้ เด็กไปช่วยล้มธงให้ นางนี่ออกมาก็สอบถามก็ได้ความว่าพระสารีบุตรเป็นคนให้มาล้มธง ก็เลยก็รู้ว่าพระสารีบุตรจะท้าสู้ด้วย พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระสารีบุตรก็ให้ ด้วยนางเป็นผู้หญิงก็เลยให้เกียรติก่อนว่าให้ถามก่อน ผู้หญิงนี่ก็ถามพระสารีบุตร ถาม จนถึงพันคำถาม พระสารีบุตรตอบได้หมดทุกคำถาม ซึ่งไม่มีใครสู้นางได้ แต่มาถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรตอบได้ทั้งพันคำถาม จนนางไม่มีคำถามที่จะถามอีกแล้ว ก็เลยบอกว่าก็ยังไม่ยอมแพ้ก็ให้ พระสารีบุตรถามนางบ้าง ถ้านางแพ้จึงจะยอมแพ้ มันก็เสมอกัน พระสารีบุตรถามคำถามเดียว อะไรชื่อว่าหนึ่ง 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 นางตอบไม่ได้ นางตอบไม่ได้ อะไรชื่อว่าหนึ่งนางตอบไม่ได้ แค่คำถามเดียว ยอมแพ้ อะไรชื่อว่าหนึ่ง ตอบไม่ได้ จึงขอเรียนธรรม จากพระสารีบุตร พระสารีบุตรบอกว่าคนนอกศาสนา เรียนสอนไม่ได้ถ้าอยากเรียนต้องบวชเป็นภิกษุณี เลยยอมบวชเป็นภิกษุณี ยอมบวชเป็นภิกษุณี แต่พระสารีบุตรไม่สอนธรรมเอง บอกว่า คำถามคำตอบนี้ต้องไป ถามไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ต้องไปขอฟังธรรมนี้จากพระพุทธเจ้าเอง ก็ พาไป ขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมีคน และมนุษย์เทพเทวดา จำนวนมากฟังธรรมมหาศาล นี่ก็ไปพระสารีบุตรก็พานางนี่ไปยืนฟังห่างๆ พระพุทธเจ้าล่วงรู้โดยพยาน ก็เลยเทศ เรื่อง ว่า มีคนที่สามารถ ขนาดพระเจ้ายังไม่รู้เลยว่าใคร ไม่เห็นหน้าเลยอยู่ไกลมาก แต่พระเจ้ารู้ได้พยานแล้วก็เลย ขณะที่เทศพุทธเจ้าก็เทศเรื่องว่า มีคนคนหนึ่งที่สามารถรู้คำถามตั้ง รู้คำถามได้มากมาย ไม่มีอะไรจะไม่รู้แต่ไม่รู้อยู่อย่างเดียว ไม่รู้อยู่อย่างเดียว ไม่รู้ว่าอะไรคือหนึ่ง แน่ๆนางนี่ก็ ตกตะลึงเลย เพราะพระพุทธเจ้า เทศตรงที่นางจะมาฟังพอดีเลยว่า ต้องการจะรู้ว่าอะไรคือหนึ่ง ธรรม มีหนึ่งเดียวธรรมแท้มีหนึ่งเดียว ไม่มีหลาย จิตหนึ่งคือพุทธะ ได้ชื่อว่าหนึ่ง พุทธะ มีอยู่แล้วในทุกสรรพสัตว์ ไม่ได้มีแต่เพราะในพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่จิตปรุงแต่ง มันเงียบ มันสงบ มันสงัด มันไม่ไหวติง มันเป็นหนึ่งเดียวกับ ความไม่มีอะไรในจักรวาล อนันตจักรวาลอนันตหาขอบเขตไม่ได้ มันเป็นเหมือนความว่างของจักอนันตจักรวาลเป็นเหมือนความว่างของ อวกาศเป็นเหมือนความว่างของธรรมชาติ อันไร้ขอบเขตไร้ตัวตนไร้รูปลักษณ์ไร้แสงสี ไม่มีกิริยาอาการใดๆไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีผ่องใสไม่เศร้าหมองไม่มืดไม่สว่าง นั่นแหละ มันจึงเงียบ สงบ สงัด ไม่มีอะไรไหวติง ไม่มีอะไร ที่จะอาจ กินพื้นที่เขาได้ เขาครอบคลุมไปทั้งอนันตจักรวาลทั้งโลกธาตุ ทั้งเบื้องบน เบื้องฟ้าใต้ดินในอากาศเบื้องขวาง ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จิตหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นพุทธะ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ที่ เป็นนิพพานธาตุเป็นสุญญตาธาตุ เป็นธรรมธาตุเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ ไม่ใช่จิตเราจิตเขา จิตพระพุทธเจ้า จิตพระอรหันต์ จิตสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกจิตเทพเทวดาได้แต่เป็นจิตเดียวกันเรียกว่าจิตหนึ่ง นั่นแหละ นางฟังจบก็บรรลุนิพพานทันที เราจึงเห็นว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันก็ปฏิบัติกันที่ผิดๆมาตลอด ใช่ไหม เราเอาตัวเราไปหานิพพาน เราเอาตัวเราไปหาความว่าง เราเอาตัวเราพยายามรู้ละปล่อยวาง เราพยายามเอาตัวเรามองดูจิตของเรา หรือเราพยายามเอาธาตุรู้มามองดูตัวเรา มันใช่จิตหนึ่งไหม